แต่ว่าเนื่องมาจากหนุ่มแมทธิวประกาศลง IG ว่าป่วยนะเนื่องจากติดเชื้อโควิด -19 ก็มีดาราหลายๆคนที่เขาแบบเฮ้ย เราก็ไปอยู่ใกล้คุณแมทธิวเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะก็มีหลายคนที่แบบว่า มีผลกระทบ
ค่ะ
คนหนึ่งในนั้นเลยก็คือคุณหนูเล็กก่อนบ่ายเมื่อทราบข่าวว่าคุณหนุ่มแมทธิวติดเชื้อ 19 นะคะโควิด -19 คุณหนูเล็กก็ได้โพสต์คลิปลง instagram ส่วนตัวโพสต์ว่าไงมั่ง
ก็ ตอนแรกเลยเนี่ยพี่หนูเล็กก็ ออกคลิป
ค่ะ
ถ่ายคลิปออกมาก็มีการร้องไห้ว่ากลัวเหมือนประมาณว่ากลัวติดโรคนี้เพราะว่าตัวเองเนี่ยไปนั่งถ่ายรายการกับ
ค่ะ
พี่แมทธิวนั่งใกล้กับพี่แมทธิวนะคะก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไป มีคลิปให้ดูใช่ไหมคะ
ไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
ไปดูคลิปกันค่ะ
คือตั้งแต่ได้ดูข่าว ที่พี่ แมทธิว ออกมาแถลงข่าวว่าตัวเองเป็นโรคโควิดเนี่ย หนูเพิ่งได้รู้ข่าวเมื่อกี้หนูกลัวมากๆหนูบอกตรง ไม่ได้กลัวว่าอะไรนะกลัวว่า เราจะติดไหม แล้ว ลูกหนูจะอยู่ยังไง คือถ้าหนูติดลูกหนูจะอยู่ยังไง หนูจะไปอยู่ตรงไหน ที่เขามาถ่ายรายการเสือสิงห์แล้วเขาก็นั่งใกล้หนู หนูไม่ได้รังเกียจเขา แต่หนูกลัว ว่า ลูกด้วย
ค่ะก็หลังจากโพสต์คลิปนี้นะก็มีแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรวมถึงแฟนคลับนะเข้าไปใน IG นะต่างคอมเมนต์บอกให้หนูเล็กใจเย็นอย่าเพิ่งวิตกเกินไปอะไรแบบนี้ให้ไปแบบตรวจเช็คที่โรงพยาบาลก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปก็อยากให้ไปตรวจหาเชื้อก่อนนะคะก็ส่งกำลังใจกันไปเนาะอาจจะเกิดความวิตกกังวล
ค่ะ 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 ค่ะอันนั้นแค่คลิปแรกแล้วก็ต่อมาหนูเล็กก็โพสต์ว่าไปโรงพยาบาลแล้วนะคะบลาบลาบลานู่นนี่นั่นแล้วก็ดันมีแบบว่าทิ้งท้ายใน
ค่ะ
IG ว่าส่วนดาราคนหนึ่งที่บอกว่าหนูจิตอ่อนหนูยอมรับค่ะคุณไม่มีลูกคุณไม่รู้หรอกดูแลจิตคุณดีๆก็แล้วกันเพราะว่าคุณก็หลุดอยู่บ่อยๆนะได้ข่าวเพราะหลังจากนั้นโอ้โหหลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยเขาใช้คนที่คอมเมนต์นะเขาใช้ว่าเอ้ยแขวะใคร
พี่เป็กกี้ทราบไหมคะพี่เป๊กสนิทกับพี่หนูเล็กใช่ไหม
พี่มัวแต่ทำงานฮะอันนี้ไม่ทราบเลยจริงๆ
นะหลังจากนั้นก็ทำให้ชาวโซเชียลนะคะก็มาจับสังเกตว่าเอ๊ะพี่หนูเล็กเนี่ยจะสื่อถึงใครแล้วก็หวยก็ดันไปออกกับพิธีกรรุ่นเก่าของเรานะคะอย่างพี่หนูแหม่มนะคะที่ได้ไปคอมเมนต์เตือนสตินะคะพี่หนูเล็กเหมือนกันแล้วก็ประโยคที่คนจับไปโยงกันว่าคุณไม่มีลูกไม่รู้หรอกอ้าวพี่หนูแหม่มไม่มีลูกพอดี
ค่ะ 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 ใช่และทีนี้ใน IG ของพี่หนุ่มแหม่มพี่หนุ่มแหม่มก็โพสต์บอกว่าโพสต์รูปของตัวเองนะพร้อมแคปชั่นว่าค่ะใจเย็นคราวนี้คนก็เลยโยงประเดประดังไปกันใหญ่นะคะซึ่งทางหนูเล็กเองนะก็ให้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่ายืนยันว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่เขาโพสต์ถึงอ่ะไม่ใช่คุณพี่หนูแหม่มเพราะว่าส่วนตัวเคารพแล้วก็นับถือมากทุกครั้งที่มีปัญหานะพี่เขาก็จะยื่นมือให้คำปรึกษามาโดยตลอดรู้ว่าเขาเอ็นดูและรักเรามากก็ได้โทรไปเคลียร์กับพี่หนูแหม่มแล้วเช่นกันก็คนที่พูดถึงอ่ะไม่ใช่พี่หนูแหม่มแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะทางพี่หนูเล็กนะคะได้ลงภาพของน้องวินนะคะพร้อมกับกระเช้าผลไม้พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าขอบคุณป้าแล้วก็แอดไปหาพี่หมูแหม่มสุริพานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับแม่ผมรักป้ามากนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะและจริงๆแล้ววันนี้ทางรายการก็ขอโฟนอินแล้วก็วิดีโอคอลนะคะคุณพี่หนูแหม่มแล้วก็คุณหนูเล็กไปแล้วแต่ทั้งคู่ปฏิเสธนะแล้วก็บอกว่าให้เหตุผลว่าอยากให้เรื่องนี้จบโดยเร็วแต่เรื่องที่คุณหนูเล็กโพสต์แขวะใคร
ค่ะ
อะไรนั้นณตอนนี้ก็ยังไม่มีมันยังไม่มีใครรู้เอาจริงๆก็สืบกันไปกันแล้วกันแต่จริงๆแล้วเป๊กว่าในสถานการณ์อย่างเงี้ยคุณไม่มีใครที่เจตนาร้ายต่อใครหรอกสถานการณ์อย่างเงี้ยคือน่าทุกคนน่าจะเป็นห่วงกันอะไรแบบนี้ค่ะอยากให้ทุกคนแบบปลอดภัย
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็หวังดีเป็นห่วงฮะ ยังไงก็สื่อสารกันดีๆกันแล้วกัน่เนาะนะคะแล้วก็นอกจาก
ใช นะคะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์แล้วอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ แสงตะวันแสงจันทร์แสงดาว